สวัสดีครับผมตามที่บอกไว้นะเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาขออนุญาตดูรถ Bianchi ขอเป็น Bianchi ล้วนๆนะ
ได้
เราเริ่มจากท้ายทางนู้นเลยดีกว่าแล้วไล่ขึ้นมาเนาะ
ดีไหมอ่า
ไปดูนะฮะเอาทุกคันเลยนะ
ค่ะ
ว่าที่นี่มีกี่คันนะฮะ คันนี้ก่อนเนี่ยข้างหน้าเลยนี่สองคันนี้นะ สองคันนี้นะฮะ นี่ คันนี้นะฮะ อันนี้เป็นเนโรเน่7เป็นคันใหม่ล็อตใหม่
ใช่ใช่
ยังไม่ได้เข้ามาจำได้ไหมเมื่อกี้บอกราคาเท่าไหร่
16เกียร์12,000โซล่า
12,000นะโซล่าคันนี้นะฮะ เป็นเนโรเน่7นะฮะ นี่ นะฮะต่อไปอีกคันนึงนี่คันนี้คือฝากขาย
ค่ะ
ก็ประมาณนั้น
เท่ากัน
ประมาณ 12,000นะฮะ
จ้ะ
ถ้าเกิดอยากได้ต่ำกว่านี้โทรไปหาคนฝากเอง <laughs> หัวเราะไปไม่เป็นไร
<laughs> โอเค
นะฮะสองคันนี้ไปดูต่อคันนี้ไปดูรถเก่านะฮะ เราไล่จากทางนู้นเลยนะ
อ่า แถวนี้รู้สึกไม่มี
ตามหา Bianchi นะฮะ ที่เป็นแขนนี่มีไหมที่เป็นแขนนี่ไม่มีเลย
ไม่มี
มีแอนชอนะฮะมี Cannondale มี Specialized โอเคมี Giant นะฮะสกอตนะเราจะเดินไล่ทางนี้เลยนะ
จ้ะ
ผมจะไล่ไปเลยนะฮะ ก็ระหว่างที่ผมไล่ Bianchi ก็ดูยี่ห้ออื่นด้วยก็ได้นะ
ได้
เพื่อนๆสมาชิกนะเจอแล้วนี่สองคันเดี๋ยวผมเข้ามาทางนี้ นี่นะฮะ สองคันนี้นะฮะ
แล้วฝุ่น
เป็นเลอะฝุ่นนิดหน่อยไม่เป็นไรไอ้พวกนี้มันล้างได้นะฮะ
ค่ะ
นี่สองคันนี้นะฮะ
เบอร์อะไร อันนี้
น่าจะราคาเท่ากันเป็น
ใช่เดี๋ยวดูให้แป๊บนึงนะ
ปีอะไรไม่รู้นะฮะ
มีเบอร์641
อันนี้46นะฮะนี่ ไซส์46นะ ก็สงสารซอยเอ๋เลย <laughs> ปึ้งเบลเลอร์เลยนะเปิด
เปิดโพยหวยแป๊บ
อ๋อมันเลี้ยงไหมมันเลี้ยงไหม
เรียงกันเรียง
ถ้าเลี้ยงแล้วโอเคถ้าเกิดเราเห็นตัวเลขแล้วนะ
12,000เหมือนกันอันนี้
12,000
ท่อตั้ง44
44นะฮะ
16 เกียร์คาลิส
16K คาริสสองคันนี้เหมือนกัน
ค่ะ
12,000
น่าจะใช่เดี๋ยวดูให้อีกทีก็ได้525
ก็คือเลขมันเรียงกันนะถ้าเลขเรียงกันโอเคผมนึกว่าโอ้โหเปิดหายาก
จ้ะ อ๋อเรียงกันเรียง
สบายมากงั้นนี่นะฮะ
ใช่เท่ากัน16เกียร์คาริส
12,000นะ
12,000แต่คันนี้ท่อตั้ง50
50นี่นะฮะ ก็คือตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะมันแค่ขี้ฝุ่นเฉยๆนี่
ยังไม่ได้เช็ดเลย
นะ นี่ดูผมแค่เอามือลูบเนี่ย
มันอยู่ริมถนนไงพี่ฝุ่นมันเยอะ
เห็นไหมเงาวับแล้วนะฮะตรงเนี้ยไม่มีกระจกนะอยู่ริมถนนทางนี้
ถ้าเวลานี่ก็ต้องเช็ดก่อน
ออกไปนี่เช็ดเงาวับเลย
ใช่
ดูสภาพโอเคคือเอาง่ายๆอ่ะพร้อมใช้แล้วกันอ่ะ
จ้ะ
ออกไปเซ็ตเกียร์เซ็ตอะไรให้หมดเลย
ใช่ใช่
สายเบรกตรงไหนแตกเปลี่ยนให้หมด
ใช่
นะพร้อมใช้อยู่แล้วเล็กๆน้อยๆนะฮะไม่มีปัญหาโซ่ล้างให้อะไรล้างให้หมดเลย นี่นะฮะแต่ว่า ถ้าสีมันแตกเราไม่ทำให้นะ ยกเว้นเรื่องสีนะ
<laughs> ทำให้ไม่ได้
แต่ถ้าพวกล้อยางอะไรยางแตกยางอะไรเดี๋ยวเปลี่ยนให้หมด
จ้ะ
อยู่แล้วนะฮะ ที่แขวนมีไหมไม่มีเนาะ
ไม่มีตรงนี้น่าจะมีแต่ใจแอน
ตอนนี้ไปต่อนะฮะ แน่นี่อีก2คัน
ไล่ไล่อ่ะ
นะ
ค่ะ
นี่6คันแล้วนะตรงนู้น2ตรงนี้2 6แล้ว
ใช่ อันนี้624
คันนี้เนี่ยฮะเขาจะดูตรงนี้นะตัว E ตรงเนี้ยแล้วเขาก็จะเปิดตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นมันมีราคาแน่นอนอยู่แล้วไม่ต้องกลัว ใครอยากเอาไปขายก็ได้นะ
คันได้ได้
มีราคาส่งไหมเนี่ย
ถ้าซื้อหลายๆคันมาคุยกันได้เลย
มาคุยกันได้นะซื้อหลายๆคันนะหลายๆคันนี่คือยังไง10คัน15คัน
<laughs> 3 4 5คันก็น่าจะได้แล้ว
4-5 คันก็น่าจะได้แล้วเนาะ
นะ 16เกียร์คาริสค่ะท่อตั้ง50เท่ากัน12,000
16 12,000
ค่ะ
นะฮะคันนี้12,000นะฮะ ลายเขาทำสวยนะฮะเป็น Flintstone นี่นะฮะเขาจะทำเป็นลายยุคหินนะฮะเนี่ยมีรอยแตกนิดหน่อยนะ
<laughs>
เนี่ยก็คือสีมันกระเทาะหน่อยหนึ่งนะ นะฮะนานแล้วถูกแดดถูกลม
คันนี้ล้างออกมาก็ยังสวยนะเนี่ยสียังสวย
สวยงามอันนี้คือสีเดิมๆเลยสีเขียวเซเลเต้นะฮะเขาบอก
แต่ก็มีรอยแตกนิดหน่อย
ผมมองยังไงก็เป็นสีฟ้านะ
เนาะ
<laughs> เขาบอกว่าเป็นสีเขียวเซเลเต้นะฮะก็คือเป็นสีของ
โอ้โห
Bianchi อยู่แล้ว
อันนี้ก็16เกียร์คาริสท่อตั้ง50
ฮะ
12,000
12,000 โอ้โหราคา
ค่ะ
12,000 มา4 คันแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ถูกมาก คุณ
รถกระหน่ำ summer sale
ไม่ต้องห่วงเลยอ่ะคือพูดถึง Bianchi เนี่ยบอกราคา 12,000 เนี่ยอย่าเพิ่งดูอย่างอื่นเลย มันไม่มีแล้ว
ใช่
ยี่ห้อนี้ราคาแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว นะฮะ อ่ะตอนนี้ดูต่อ
แบบนี้ค่ะอันนี้น่าจะคาร์บอน
นี่มีคันหนึ่งคัน นี้คาร์บอนเลย
ที่ยังอยู่ไม่ไปสักที
ซีดูซีเดี๋ยวไปคลิปนี้แหละ
<laughs> อ๋อไปคลิปนี้เลยนะ
ไปคลิปนี้เลยเมื่อกี้ตอนนั้นที่อะไรนะเซฟิโลอยู่ตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วบอกแล้วว่าต้องไป
อ่า ไปละ อันนี้20เกียร์
20 เกียร์นะฮะ
ไทก้า
ไทก้า
ก็ตั้ง45
เขาตั้ง45
25,000คาร์บอน
25,000โอ้โหนี่ Bianchi คาร์บอนน่ะไม่ได้แล้วนะ25,000ราคาแบบนี้ อยากให้ไปเร็วกว่านี้ไหม
เนาะ
17,000
แปว ไปบอกเฮียก่อนนะ
จะได้ยังไงแต่บอกก็เท่าไหร่แล้วเนี่ยดูดิ นะแล้วคันนี้ตำหนิน้อยมากนะซ่อนสายด้วย
คันนี้สีสวยอยู่
ซ่อนสายแล้วนี่ตรงนี้เขามีที่กันนี่นะ Bianchi เขาเก็บรายละเอียดนะก็คือตรงเนี้ย เนี่ยเขามีที่กันสายด้วยนะเพราะว่าตอนขี่เนี่ย สายเนี่ยตอนเราหักเลี้ยวเนี่ย สายมันจะมาเบียดกับตัวถัง
อ๋อ
ทำให้ตัวถังเป็นรอยเขามีนี่นะฮะยางตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหม กันไว้ทุกจุดนะฮะเนี่ย เห็นป่ะตรงไหนที่มันจะมากระทบตัวถังเนี่ย แล้วเป็นของ Bianchi เลยนะเนี่ยมีแบรนด์เลย เห็นไหมเขาใส่ใจนะ
ใส่ใจ
เนี่ยเพราะว่าตอนเราเลี้ยวตอนเราอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย เห็นไหม มันจะมาเบียดตัวถังทำให้ตัวถังเป็นรอยเขาจะมียางเนี่ยกันหมดเลย นะ เห็นได้ว่าเขาใส่ใจขนาดนี้
ดีงาม
12,000ไม่ได้แล้วนะ แล้ว มาอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะตอนนี้ Bianchi คาร์บอนเหลือคันเดียว
คันเดียว 25,000
คันเดียวจริงๆนะ 25,000แล้วก็ไหนอีกเอ่ยไล่มาตรงนี้อีกนี่แหละสีเขียวเซเลเต้เนี่ยนะฮะที่เขาบอก
เข้ามาดูได้ เนี่ย
ดูยังไงก็เป็นสีฟ้าเนาะ หรือว่าตาผมบอดสีไม่รู้นะ
<laughs>
มันก้ำกึ่งกันนะ
ใช่มันจะฟ้าฟ้าเขียวๆนะพี่เนาะ
เพราะว่า จริงๆมันสีเขียวของต่างประเทศอ่ะเพราะว่าซีเลเต้เนี่ยเป็นของอิตาลีไง
อันนี้ท่อตั้ง46
46โอ้เล็กเนาะ
ค่ะ16เกียร์คาลิส
16เกียร์คาลิตนะฮะ
ค่ะ12,000เหมือนกัน
12,000ราคาอยู่ประมาณ12,000นั่นเลยเนาะเฟรมอลูนะ
ใช่ใช่ เซมารูค่ะ
อันนี้ก็จะมี8คันแล้ว นี่ที่เห็นนะฮะ8คันแล้วไปดูข้างในไปเสือภูเขาเสือหมอบเราดูหมดนะ ประมาณ8คันแล้วนะฮะ
มีอีกไหม
คันนี้มีคนเอาแล้ว
ใช่ค่ะ
คันนี้นี่ ดูยางดิ นะ เอาไว้ลุยโดยเฉพาะเลยนะ
คันนี้ไปแล้วคันนี้ 20,000
เหรอเสรีมีไว้ลุยคันนี้ก็มีไว้ลุย
<laughs> นี่ไปแล้ว
นะฮะ มาดูข้างในก่อน เราดู Bianchi นะฮะ8คันแล้วนะฮะ8คันถือว่าเยอะนะมี Bianchi รวมกันอยู่ 8-9 คันเนี่ยนะคันนี้คันหนึ่งคันนี้ดำอิมพอสโซนะฮะเนี่ย คันนี้จะทำมึนหน่อยนะ
จ้ะ
มันจริงๆมันไม่ดำสนิทนะมันออกเทาๆเนาะ
ใช่
มันออกเทาๆก็อยู่กลางๆระหว่างดำกับขาวนะ
คันนี้จะ20เกียร์ไทก้า
20เกียร์ไทก้า
15,000
15,000
ค่ะเขาตั้ง53
53นะฮะเขาตั้ง53ก็คนที่สูงประมาณ106เกือบ170นะ 67 68 105 65 นะ
จ้ะ 170 172 75ได้อะเนาะ
มาดูนะฮะ Imposto คันนี้ชุดขับเป็นอะไรนะ
ชุดขับ กี่เกียร์นะกินนี้ลืมเลย
20 speed ป่ะเมื่อกี้
766ใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะพี่เดี๋ยวดูให้
ฮะ นี่นะฮะเขามีโค้ดตรงนี้ E6 E6 766
ใช่ 20เกียร์ไทก้า
ไทก้านะ
ค่ะ
ก็คือ 10x2 นะ นี่นะฮะเบาะนี้ก็สวยนะเบาะเขา ผ่านของฟิสิกส์นะฮะ ชุดแต่งของ Bianchi นะฟิสิกส์
จ้ะ
อ่านถูกป่ะไม่รู้นะฮะนี่คันหนึ่ง
นี่ค่ะหนึ่ง
คันนี้ก็เป็นสีขาวนะฮะคันนี้ผมทายว่า12,000อ่ะ
ใช่ถูกต้อง เท่ากันเดะ16เกียร์คาริสท่อตั้ง 50
16 เกียร์คันนี้ เหรอ
มีแต่50ทั้งนั้นเลยเนาะ
อันนี้10คันแล้วนะรวม2คันนี้ นี่แบบว่า อะไรนะขายยกโหลเลยนะ
<laughs>
12,000
มาเอาไปให้หมดเลยใช่ไหมเหมาไปเลยแล้วกัน
แต่โอ้โหนี่ถ้าเกิดเหมาเป็นชี่ไปหมดเนี่ยสงสัยคันละหมื่นแล้วมั้ง
เนาะ เอาเฮียเลย
ผมต่อรองให้เสร็จเลย เห็นไหมฮะ
เอาลองให้เสร็จเลย
นะอ้าวถ้าเกิดเหมาจริงนะกี่คันไม่รู้นะ
เนาะ
ไม่รวมคาร์บอนเนาะ
เออให้มาเผื่อเฮีย
มาคุยกับเฮียเอานี่คันนี้อีกคันนึงอันนี้เป็นไฮบริดนะ ไฮบริดนะฮะเนโรเน่7 X ผมว่าคันนี้มันเฟรมหมอบนะ แต่เพียงจะเปลี่ยนแฮนด์ตรงเฉยๆนะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เนโรเน่7มันเป็นหมอบนะ
อืม
ไม่ใช่ไฮบริดนะฮะ
แต่ว่ามันแบบผสมกันเนาะ
แต่ว่าเขาเปลี่ยนเขาอาจจะอยาก feel แบบไม่อยากหมอบไง
เออ ใช่ไหม
ก็เลยเปลี่ยนเอาชุดขับของพวก touring มาใส่
คันนี้9,000
9,000 เอง
ใช่9,000
โอ้โหถ้าคุณมีแฮนด์หมอบอยู่แล้วคุณไปเปลี่ยนเนี่ยคุณได้ 12,000 นะ
16เกียร์
ฮะ
ไซส์50
กี่เกียร์นะฮะ
16เกียร์
16 เกียร์เนาะ โอ้โห
ท่อตั้ง50
9,000 เอง
9,000เอง
โอ้เพียงแต่ว่าแฮนด์มันเป็นแฮนด์ตรงนะไม่ใช่แฮนด์หมอบแต่ว่าเฟรมเนี่ยผมว่าเฟรมหมอบเลย
แฮนด์ตรงใช่ ใช่เพราะว่ามันเฟรมเดียวกับอันนั้นอะโรเน่
ทุกอย่างเป็นเฟรมหมอบ ใช่เนโรเน่7นะฮะ ชุดขับก็เป็นของเสือหมอบนะ โซล่านี่ไงฮะ
แปลว่าเขาอาจจะไปเปลี่ยนแฮนด์มา
เขาเปลี่ยนแฮนด์มาอยู่แล้วเขาเปลี่ยนแฮนด์แล้วก็เปลี่ยนตัว shifter มัน
ใช่ไหม
นะฮะ อ่ะอันนี้เป็นเสือภูเขาชัดเจน พูม่านี้ตัวนี้ดังนะตัวนี้ถือว่าขึ้นชื่ออยู่เหมือนกัน
คันนี้ 12,500
12,500
ค่ะ9 คูณ3เกียร์
โหถือว่า 27
แล้วก็ดิสน้ำมัน
ลิตรน้ำมันด้วย
ไซส์48ค่ะ
นี่นะฮะ ไซส์48นะฮะ
จ้ะ
นี่เนี่ยอันนี้คือเสือภูเขานะฮะ27เกียร์เลยนะฮะ9คูณ3นะฮะ3ใบจานหน้า3ใบเสือภูเขาจะมาตรฐานเขาอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะ3ใบ นี่นะฮะคูม่า Bianchi คูม่า สวยนะฮะ สีเงาแล้วก็แต่งประดับไปด้วยนี้นะฮะ ที่พักมือนะ เนี่ยล้อโอเคล้อลุยอยู่แล้วโช้คน้ำมัน แล้วก็ ดิสเบรกนะฮะ อ่ะดูต่อนะฮะไปต่อ Bianchi นะฮะ
นี่เรา
ไปรออยู่ตรงนู้นแล้ว
ค่ะพี่ มีรุ่นเก่าอยู่ไหมคะ
อันนี้เป็น
เสือภูเขา
เสือภูเขารุ่นใหม่เอ้ยรุ่นเก่า
วินเทจวินเทจ
วินเทจหน่อยนะโอ้โหคันนี้
15,000คันนี้
15,000โอ้โหนี่ดู เฟรมฮะ
Made in Italy
Made in
แต่ว่ามันคงตีไว้ที่เฟรมอ่ะเดี๋ยวต้องดู
Italy นะก็คือตรงนี้ Made in Italy เลยไม่มีอีกแล้ว นี่นะฮะ
นี่ไงนี่ไง
นี่นะครับ ก็คือตรงนี้เป็น Made in Italy เลย
15,000คันนี้
ราคาเลยสูงหน่อยนึงเพราะว่าเป็นของอิตาลีใครอยากได้แบบ
ใช่
Made in Italy แท้ๆ
8คูณ3เกียร์
24 เกียร์นะฮะ24 speed นี่นะฮะ เดี๋ยวตรงนู้นมีอีกคันหนึ่งเราหลงไปคันหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาโอ้ยนี่
คันตรงไหน
โอ้โหนี่ป้าย เดี๋ยวนะฮะ โอ้โหป้ายนี่ มีหน้าเนี่ย Made in Italy เห็นป้ายไหม ไม่เหมือนนะเป็นป้ายทองเลยนะ
สวยเนาะ
แต่ไม่ใช่ทองคำแท้นะฮะทองคำแท้ไม่ได้นะ
<laughs> แม่ไปขายแล้วโอ้แท้
ทองคำแท้เลาะป้ายไปขายเลยนะฮะอย่าไปจอดทิ้งไว้เฮ้ยแต่ไม่แต่สัญลักษณ์มันไม่เหมือนกับที่ผลิตที่อื่นไงนี่อิตาลีเนี่ยนี่นะฮะ สัญลักษณ์เป็นอย่างนี้นะฮะ โอ้ เนี่ย มีหน้าดูเก่าๆอย่างเงี้ยขลังนักแหละ ไปดูวินเทจคันหนึ่งเมื่อกี้เรายังไม่ได้ดูนะฮะ ตรงนี้หมดแล้วเนาะ
ใช่
มองผ่านๆไปหมดแล้ว
หมดแล้ว
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำยี่ห้ออื่นบ้างนะ คลิปนี้ขอให้ขาย Bianchi หมดก่อน ถ้าขายหมดนะเดี๋ยวคลิปหน้าทำอย่างอื่นเราทำเทคมั่งอะไรมั่งเนาะ
ได้เลย ไอ้นี่คนมาเหมาเลยใช่ไหม
นี่นะนี่คันนี้ นี่
คันนี้มีคนมาเหมา
เอ๊ะคันนี้ยังเนาะ นี่นะฮะเป็น Bianchi Vintage นะฮะ ขออีกสักคันนะ คันนี้ยังเนาะคันนี้เบาะนี่นะฮะเบาะหนังบุ๊ก เฉพาะเบาะก็ 5,000 กว่าบาทแล้วนะฮะ 4,000 ถึง 5,000 บาท ถ้า วินเทจหน่อยก็ผมว่า เนี่ย
คันนี้20เกียร์ไทก้า
20 เกียร์ไทก้านะฮะ
พอตั้ง47
47โอ้ไม่ใหญ่นะ
เบาะบุ๊กล้อมาวิก 18,000
18,000นะฮะคันนี้เนาะ
วินเทจวินเทจ
เท่ากับว่าวันนี้เราดู Bianchi ประมาณ12 คัน
ค่ะ
เนาะเยอะมากนะ
ใช่
12 คันเป็นยี่ห้อเดียวเลยนะเพราะว่ายี่ห้ออื่นมันค้ากันไป
ใช่
เป็นยี่ห้อ Bianchi นี่ถ้าเอามาจอดเรียงกัน12 คันนี้นี่1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่แค่9 คันเองนะ
อ่าฮะ
17 12ไปถึงนู่นเลยเนี่ยเรียงตั้งแต่นี่ไปนู่นเลย12
<laughs>
คัน
นะ
ดูอลังเนาะ
ดูอะไร
ดูอลัง <laughs> ก็โอเคนะฮะใครที่สนใจแบรนด์อย่างนี้นะแต่แบรนด์อื่นก็มีนะ
จ้ะ
ไม่ใช่เฉพาะแฟน Bianchi นะแบบ Scott Merida Cannondale Trek อะไรอย่างเงี้ยนะแต่เราเห็นว่ามี Bianchi เนี่ยคนแบบเราทำทีไรคนก็มาเอาทุกที
คนชอบ
<laughs> แสดงว่ายังมีแฟนอยู่ เนาะ
ได้
ก็มาดูได้นะฮะ
พัดเขาลง จ้ะ
เอ้า มีรถมาอีกแล้วนะฮะ เนี่ยเขามาซื้อหรือเอามาอะไรเนี่ย <laughs> นะฮะ สนใจมาดูได้นะฮะ อันนี้มีที่ใส่นี้ให้ด้วย